ทำไมหลายคนเริ่มห่างการสังสรรค์ หลังอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ไม่ใช่สิ่งที่เราวางแผนไว้ แต่มันค่อยๆเกิดขึ้นเอง วันหนึ่งเราตื่นมารู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากออกไปแล้ว ไม่ใช่เพราะขมขื่นหรือโดดเดี่ยว แต่เพราะอะไรบางอย่างในใจเปลี่ยน ความอยากเอาใจคนอยากตามวงสนทนา ค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยการปกป้องความสงบ เลิกฝืนใจจนหมดแรง และเริ่มฟังเสียงเงียบๆข้างในว่า คุณให้มามากแล้วถึงเวลาของคุณ เหตุผลข้อที่หนึ่ง ขอบเขตทางอารมณ์ หลัง เจ็ดสิบ ปีเหมือนมีสวิตช์เปิดขึ้น เรามองเห็นพลังใจที่ใช้ในแต่ละนัด ไม่ใช่แค่ขับรถหรือคุยตามมารยาท แต่รวมถึงต้นทุนที่ซ่อนอยู่ ต้องฟังเรื่องยาวๆจนรู้สึกไร้ตัวตน ต้องทนบรรยากาศบ่นซุบซิบแผลเก่า กลับถึงบ้านแล้วไม่อิ่มใจแต่หมดแรง ความล้าไม่หายภายในชั่วโมงเดียว มันค้างอยู่ในอกในบ่าไหล่ ต้องใช้ทั้งเย็นเพื่อฟื้นตัว คนอื่นอาจคิดว่าเพราะแก่หรือป่วย แต่จริงๆเราแค่ทนอมหัวใจขึ้น ไม่ยอมเสียความสงบเพื่อคาดหวังคนอื่น ทั้งชีวิตเราเคยยิ้มฝืนเพื่อความกลมเกลียว วันนี้เราเห็นชัดว่านั่นคือความล้า และมันไม่คุ้มอีกต่อไป เราเริ่มขีดเส้นไม่ไปนัดที่ตึงเครียด หลบคนที่ไม่ฟังจริงๆ พอใครถามเหตุผลก็ไม่ต้องอธิบาย เราเข้าใจตัวเองก็พอ พรอายุ แปดสิบสอง เคยไปหาพี่ชาย ทุกวันอาทิตย์สลับกันเป็นปีๆ จบด้วยการเถียงเรื่องอดีตการเมืองแผลครอบครัว ขับรถกลับบ้านท้องเกร็งต้องสงบใจอีกหลายชั่วโมง วันหนึ่งเขาหยุดไปไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะซื่อสัตย์กับตัวเอง ความสงบมีค่ากว่าธรรมเนียมเดิม ญาติกันก็อาจไม่ดีต่อใจเสมอไป เหตุผลข้อที่สอง ประเมินค่าเวลาใหม่ ตอนหนุ่มสาวเวลาเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เราแจกมันง่ายๆเพื่อมารยาท ไปงานที่ไม่ชอบนั่งคุยนานๆ เสียทั้งสุดสัปดาห์ด้วยความเคยชิน หลังเจ็ดสิบน้ำหนักของเวลาหนักขึ้น ทุกชั่วโมงที่ให้ใครไป คืออีกชั่วโมงที่ไม่ได้หล่อเลี้ยงใจ อีกเช้าที่ไม่ได้จิบกาแฟช้าๆ อีกค่ำที่ไม่ได้นั่งริมหน้าต่างฟังเพลง เวลาจึงศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ของแจกฟรี เราเริ่มถามตัวเองว่า คุ้มไหมนัดนี้เติมพลังหรือดูดพลัง คำถามนี้เปลี่ยนทุกอย่าง ลอเรนอายุ เจ็ดสิบหก ขับรถสามชั่วโมง ไปหาลูกพี่ลูกน้องทุกเดือน นัดก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ดี ดูทีวีเดิมๆคุยเรื่องเดิมๆยิ้มจางๆ วันหนึ่งเธอมองนาฬิกาแล้วคิดว่า ตอนนี้ฉันวาดรูปริมทะเลสาบก็ได้ และเธอเลือกทะเลสาบตั้งแต่นั้น นี่ไม่ใช่ความเย็นชา แต่มองเห็นว่าเวลาไม่ได้ไร้ขอบเขต เริ่มเลือกจากความสุข ไม่ใช่ความเกรงใจ เราจัดชีวิตเหมือนแต่งภาพวาด เก็บสีที่สงบใจปล่อยสีที่ไม่ใช่ เหตุผลข้อที่สามความล้าทางอารมณ์ มีความเหนื่อยชนิดหนึ่งอธิบายยาก ไม่ใช่แค่เหนื่อยกายแต่หนักใจ หลังการคุยที่ไม่พาไปไหน เรานั่งพยักหน้ายิ้มตามมารยาท แต่ข้างในยิ่งรู้สึกเลือนหาย บทสนทนาเวียนเรื่องไม่สำคัญ คุยเล่นบ่นเรื่องตื้นๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราอยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้สึกอยู่จริง กลับบ้านแล้วไม่ได้รู้สึกเชื่อมโยง แต่รู้สึกว่างเปล่ามากกว่า เมื่อก่อนอาจทนได้เพื่อไมตรี วันนี้ความทนนั้นหมดแล้ว ไม่ใช่ข้อเสียแต่นี่คือการเติบโต เราเลิกแสดงเลิกเล่นตาม เลิกแกล้งทำว่าทุกนัดคุ้มเวลา มีงานวิจัยเรียกว่าทฤษฎีเลือกอารมณ์ ยิ่งอายุมากเรายิ่งคัดคนที่คุ้มใจ มองหาความหมายในความสัมพันธ์ ถอยจากความคาดหมายตามหน้าที่ เราโหยหาความลึกความตั้งใจฟัง อยากถูกมองเห็นไม่ใช่แค่เติมเสียง แฮโรนอายุ เจ็ดสิบสี่ ไปกินข้าวญาติทุกอาทิตย์ บ้านเสียงดังแออัดไม่มีใครถามสารทุกข์จริงๆ ต่างคนต่างคุยโชว์รูปทริปอวดของใหม่ วันหนึ่งเขาหยุดไป ใช้เช้าวันอาทิตย์อยู่สวน หรือเดินกับเพื่อนที่ฟังเขาจริงๆ ช่วงเวลาง่ายๆเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกมีชีวิตมากกว่าเดิม เหตุผลข้อที่สี่ พลังงานทางกาย ไม่มีใครบอกว่าแค่ออกไปนอกบ้าน หลังเจ็ดสิบก็ใช้แรงมากแค่ไหน ตอนเช้าอาจตั้งใจดีเตรียมของฝาก แต่วินาทีที่กลับถึงบ้าน เหมือนไปวิ่งมาราธอนมา ตัวปวดข้อตึงสมองก็ล้า ไม่ใช่แค่ตอนเจอกันแต่ช่วงฟื้นตัวนานขึ้น นัดสองชั่วโมงอาจทำให้หมดวัน หรือหมดแรงไปถึงวันถัดไป คนอื่นไม่เห็นต้นทุนทั้งหมด ไม่รู้ความปวดตอนเดินขึ้นทางลาด ไม่รู้ความเมื่อยจากเก้าอี้แข็ง หรือความล้าที่ค้างหลังนัดจบ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือร่างกายบอกความจริง พลังงานมีจำกัดต้องปกป้องมัน บาบาร่าอายุ เจ็ดสิบแปด เจอเพื่อนดื่มกาแฟทุกสัปดาห์ ต้องจอดรถไกลเดินไกลนั่งม้านั่งโยก กลับบ้านปวดเมื่อยและหมดแรง วันหนึ่งเธอบอกปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมา ฉันก็คิดถึงตัวเองเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนฉันฝืนเกินไป ความซื่อสัตย์นั้นเปลี่ยนทุกอย่าง เราเริ่มฟังร่างกายมากขึ้น พักเมื่อควรพักเลิกแกล้งว่าตัวเอง สามสิบห้า แล้วค้นพบพลังแบบใหม่ ไม่ใช่พลังฝืนแต่พลังชะลอให้พอดี เหตุผลข้อที่ห้า เศรษฐศาสตร์ของอารมณ์ ถึงจุดหนึ่งเรารู้ว่าพลังใจมีค่า ไม่น้อยกว่าเวลาอาจมากกว่าด้วย เราเลิกแจกมันเหมือนเศษเหรียญ เริ่มมองว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ต้องใช้กับคนและช่วงเวลาที่อบอุ่น ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หนักใจ หลายสิบปีเราเคยทนเพื่อความสงบ กลืนคำพูดที่บาดใจไม่อยากมีเรื่อง ไปงานทั้งที่เหนื่อยรับสายทั้งที่ใจไม่พร้อม พูดคำว่าได้ทั้งที่ทั้งตัวอยากบอกไม่ เพราะคิดว่านั่นคือหน้าที่ เราเป็นคนไว้ใจได้เสมอ วันนี้บางอย่างเปลี่ยนไป แบตเตอรี่ทางใจชาร์จนานขึ้น หมดเร็วกว่าเดิม เราเริ่มเห็นชัดว่าใครดูดพลัง มากกว่าจะเติมพลังให้เรา เพื่อนที่ชอบติญาติที่โทรมาบ่น คนในบ้านที่ไม่เคยถามความรู้สึกจริงๆ เราบอกตัวเองว่าไม่ต้องแล้ว ไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพื่อดูแลตัวเอง เราเริ่มเทพลังให้คนที่เทกลับ คนที่ฟังโดยไม่ตัดสิน คนที่ยกใจเราไม่ถ่วงใจเรา คนที่สังเกตว่าเรานิ่งไปและถามด้วยห่วงใย วอลเตอร์อายุ แปดสิบสอง โทรหาลูกทุกวันอาทิตย์ เดิมทีเป็นกิจวัตรอบอุ่น แต่พักหลังกลายเป็นหน้าที่ ลูกฟังผ่านผ่านรีบคุยใส่คำประชด แล้ววางสายอย่างเร็ว วันหนึ่งวอลเตอร์วางโทรศัพท์ลง คิดว่านี่ไม่ใช่ความรักนี่คือหน้าที่ เขาหยุดโทรแล้วชวนเพื่อนบ้านเล่นปริศนา มีคนที่สนุกกับการอยู่กับเขาจริงๆ การเปลี่ยนเล็กๆทำให้ใจโล่งขึ้น ไม่รู้สึกผิดแต่รู้สึกเป็นอิสระ นี่แหละเศรษฐศาสตร์ของอารมณ์ เลือกอย่างมีสติรักอย่างตั้งใจ และปกป้องพลังที่เหลืออยู่ เหตุผลข้อที่ หก การตื่นรู้เรื่องศักดิ์ศรีตนเอง หลังเจ็ดสิบเราเลิกรออนุญาตให้เห็นค่าตัวเอง ความอยากให้คนชอบค่อยๆจาง ความกลัวทำให้ใครผิดหวังเบาลง สิ่งที่เติบโตขึ้นคือความเข้าใจเงียบๆว่าเราคู่ควรกับความเคารพ ไม่ใช่แค่จากคนอื่นแต่จากตัวเอง มันไม่เกิดข้ามคืน แต่มาหลังถูกมองข้ามซ้ำๆ วันหนึ่งเราพูดคำว่าไม่ได้โดยไม่รู้สึกผิด เริ่มปฏิเสธนัดที่เหมือนภาระ หยุดรับทุกสายหยุดอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่เคยมองเห็นเรา นี่คือจุดเปลี่ยน เราเลือกความสงบเหนือความเกรงใจ เลือกศักดิ์ศรีเหนือหน้าที่ เพราะการบอกใช่ให้คนทั้งโลก หลายครั้งคือการบอกไม่ให้ตัวเอง เราเลิกโค้งงอให้คนที่นึกถึงเราเฉพาะยามต้องการ เลิกทำตัวเล็กลงเพื่อให้คนอื่นสบาย วันนี้เราใช้พื้นที่ที่เราควรได้ มาริลีนอายุ เจ็ดสิบหก ทั้งชีวิตคือ ตัวหลักของบ้าน เลี้ยงหลานจัดงานรวมญาติทุกวาระ พูดได้จนลืมวิธีพัก ปีหนึ่งเธอตัดสินใจไม่จัดงานใหญ่ เธอเก็บกระเป๋าเล็กๆไปทะเลสาบคนเดียว นั่งดูนกเขียนบันทึกทั้งวัน ลูกสาวโทรมาอย่างตกใจ แม่ทุกคนรอแม่อยู่ มาริลีนยิ้มแล้วตอบว่า ครั้งนี้แม่ขอรอตัวเองบ้าง ประโยคเดียวเปลี่ยนภาพแม่ในสายตาครอบครัว และเปลี่ยนสายตาแม่ต่อตัวเอง ศักดิ์ศรีไม่ต้องตะโกน มันแค่หยุดขอและเริ่มยืน ไม่รอให้ใครเลือกเราเลือกตัวเอง เหตุผลข้อที่เจ็ด ความสันโดษกลายเป็นอาหารใจ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ อยู่คนเดียวแปลว่าเหงา แต่หลังเจ็ดสิบหลายคนเห็นความจริงว่า ความสันโดษคือของขวัญ ไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่คือการกลับคืน กลับมาหาลมหายใจจังหวะของตน เมื่อยังวัยรุ่นความเงียบชวนอึดอัด เราจึงไล่ล่าความดังเติมกิจกรรมตลอด แต่เมื่ออายุมากขึ้นเราเห็นว่า ความเงียบนี่แหละคือที่ที่การเยียวยาอยู่ เช้าตรู่ก่อนโลกตื่นเสียงนิ่งชวนพักใจ บ่ายแก่ๆกับงีบเบาๆแสงลอดผ้าม่าน ยามเย็นที่เดินช้าๆได้ยินเสียงหัวใจ เราไม่ต้องการฝูงชนเพื่อเติมเต็ม ไม่วัดคุณค่าจากจำนวนคนรอบตัว แต่จากความเต็มในข้างใน เราเริ่มรักการอยู่กับตัวเอง สังเกตสิ่งเล็กๆใบไม้ไหวชานสลมุน ร่างกายคลายลงเมื่อไม่มีใครต้องการอะไร นั่นไม่ใช่การตัดขาดแต่คือการชาร์จไฟ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของการเติมคืน ไม่ใช่ปิดประตูใส่ผู้คน แต่เปิดประตูสู่ตัวเอง เราไม่ต้องอธิบายว่าทำไมไม่ไปทุกงาน เพราะเราฟังความต้องการของวิญญาณแล้ว และบ่อยครั้งมันต้องการความเงียบ ถ้าวันนี้โลกของคุณเล็กลง นัดน้อยลงสุดสัปดาห์เงียบขึ้น อย่าใจเสียคุณไม่ได้เสียหาย คุณกำลังฉลาดขึ้น คุณกำลังคัดกรองชีวิต เก็บสิ่งที่สำคัญปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ได้เลิกศรัทธาในผู้คน แต่ยอมรับความสงบมากขึ้น วัยชราแม้มีความปวดและข้อจำกัด แต่มาพร้อมของขวัญชื่อความกระจ่าง มันลอกเสียงรบกวนออกไป ลดแรงกดดันให้เอาใจคน เผยให้เห็นอะไรที่หล่อเลี้ยงจิตจริงๆ และอะไรที่เติมแค่ความกังวล จากนั้นเราค่อยๆสร้างชีวิตแบบใหม่ ไม่ดังไม่วุ่นแต่เป็นของเราจริงๆ เลิกไปเพราะความผิด เริ่มไปเพราะความใช่ เลิกขอการยืนยันจากภายนอก เริ่มเชื่อเข็มทิศข้างใน แม้คนอื่นไม่เข้าใจ เราเข้าใจก็พอ ถ้าคุณพบว่าช่วงนี้ถอยออกมา เลือกเช้าเงียบเงียบแทนห้องที่อึกทึก ชอบคิดเงียบเงียบมากกว่าดราม่าคนอื่น อย่าให้ความรู้สึกผิดเข้ามา ขอให้ความกรุณากับตนเองแทน คุณคู่ควรกับสิ่งนี้ คุณให้คนอื่นมามากแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของคุณ เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ ในเจ็ดเหตุผล ข้อไหนโดนใจที่สุด คุณเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับความสงบของตัวเอง ตั้งแต่ก้าวสู่วัยเจ็ดสิบเป็นต้นมา ถ้าคลิปนี้แต่ใจคุณ กดไลค์กดติดตามและแชร์ให้คนที่รัก การสนับสนุนของคุณทำให้เราสร้างงานดีๆต่อไป และจำไว้นะคะคุณไม่ได้เดียวดาย คุณกำลังก้าวสู่ตัวตนที่แท้จริง และนั่นคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุด